ตัดสินใจสิบวชเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮ็ดให้เพิ่นครั้งสุดท้ายซะเนาะว่ายังไงก็
ใช่ครับ ก็ดีดีครับ
ก็มีขั้นตอนแบบไหนครับ
ก็ ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวพระ เขาจะนำสวดเราครับแค่ศีล10เองครับ
อ๋อ
เราก็บวชตอนเช้าบวชตอนเช้าเสร็จก็ เขาจะพรุ่งนี้ก็จะมีเลี้ยงพระเพลป้าจิกาบางละกูลเสร็จก็เอาศพ เข้า ขึ้นเมรุเผา พอเราเผาเสร็จ ชั่วโมงนึงหรือ2 ชั่วโมงเราก็ไปสึกได้เลย
โอ
ไม่ยากครับบวชเณรไม่ยากครับไม่เหมือนบวชพระครับบวชพระ
้ ครับครับครับบวชเพราะว่าบวชเณรพระอัน
บวชพระใช่ครับ บวชหน้าไฟ
บวชหน้าไฟคือบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องเนาะ มีแต่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยทางบ่าวยาว สิ บวชให้ใหม่เป็นครั้งสุดท้ายเนาะมีแต่ให้ทางบ่บุญถ่ายคลิปก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่บุญถ่ายคลิป ได้บ่ฮัดบวชนำบ่ <laughs> จักแรกเขา ปองเงินเนาะสิหมอเงินว่าหยังสิบวชนำบ่เฮาก็บ่รู้ น้ำมันนี่แบบไหนครับพี่
ใช้น้ำมันโซล่าครับ
โซลาร์เซลล์นี่เหรอ
ใช้น้ำมันโซล่าน้ำมันใส่รถเนี่ย
อ๋อ
น้ำมันใส่รถ มันจะมีหัว
คือ อันนี้คือเมนพี่น้องเอ้ย
มีหัวพุ่งมา หัวส่งไฟ
อันนี้คือหัวส่งไฟใช่ไหมครับ
ใช่อันนั้นหัวส่ง ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าก็เป็นอย่างเตาไฟฟ้านี่ชั่วโมงเดียวเรียบร้อยเลยเหมือนของพี่ชายบ่าวบุญสารวันนะครับอันนั้นเผาเตาไฟฟ้า
อ๋อ ครับครับครับ
กระดูกออกมาจะขาวหมดเลย
และอันนี้จะดำใช่ไหม
อันนี้ก็แล้วแต่สภาพร่างกายแล้วแต่สภาพร่างกายคนผู้เสียชีวิต
โอ้
อันนี้มันจะเผาน้ำมันครับ
อันนี้จะเป็นเมนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อเผาน้ำมันเนาะ
ครับน้ำมันครับ
อันนี้ไม่มีผลกระทบอะไรหรอกครับกับปลั๊กฟืนปลั๊กไฟ
ไม่มีครับไม่มีเดี๋ยวเขาจะปิดหน้าครับเวลาเอาพอเอาศพเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะปิดเขาปิดหน้าเตาครับแล้วเขาถึงจะปล่อยไฟ
ไฟก็จะขึ้นข้างบนเนาะ
ไฟมันจะอยู่ข้างหลังครับ เขาจะมีระบบของเขา
โอ
ใช้ระบบ้เผาไปใช้ระบบไฟฟ้ากดปุ่มอย่างเดียว
โอ้
ไม่ได้ใช้สมัยก่อนก็ใช้ฟืนใช่ไหมครับใช้ฟืนใช้ถ่าน
ใช่ครับ ใช่ใช่
จากฟืนจากกองฟอน
ใช่ครับ
มาเป็นถ่าน
ใช่ใช่
ตอนจากถ่านก็กลายมาเป็นน้ำมัน
จากน้ำมัน
จากน้ำมันก็กลายมาเป็นไฟฟ้า
โอ้ ถ้าไฟ
แต่ถ้าเผาไฟฟ้ามันจะค่าใช้จ่ายมันจะแพงครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่เหมือนกันอีกเนาะ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
<laughs>
มันแล้วแต่วัดครับแล้วแต่พื้นที่
อ๋อครับผม
ครับถ้าน้ำมันนี่ก็เผาก็ไม่ถ้าเป็นแถวบ้านผมก็อยู่ประมาณ2,000 กว่าบาท
โอ
2,000 กว่าบาทต่อหนึ่งศพ
้ ครับผมครับ
จะมีค่าเจ้าที่ค่าอะไรเนี่ยครับ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางหมอยาวเองกับ
แต่
ยังไม่เคยเห็นนะ
น่าจะเผาเตาเนี้ยครับ
โอ
เพราะว่าจะมีฝั่งนู้นมีเตาหนึ่ง
้ ฝั่งนั้นฝั่ง
มันจะแยกครับสองโซนฝั่งนู้นก็มีเตาหนึ่งฝั่งนี้เตาหนึ่ง
อันท่อนั้นใช่ไหมครับ
เนี่ยครับเตา
โอ้ ควันก็จะขึ้นตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับแต่เผาพวกนี้มันควันจะน้อยครับ เหมือนถ้าเป็นไฟฟ้านี่ไม่มีควันเลย
โอ
จะ
้
มีควันเฉพาะ ตอนที่ไหม้โลง นั่นเอง มีไม่เยอะแต่ถ้าเป็นน้ำมันอาจจะมีบ้างแต่ไม่เยอะแต่ว่ารู้สึกว่า เตาฝั่งนู้นจะเป็น ไฟฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
โอ้ครับครับ
เพราะว่าถ้า
ไป ไปข้างในก็ได้ครับพี่ เปื้อนเบิดเนาะพี่น้องเอ้ย เปื้อนเบิด เซ็ตไหมวะบุญ เซ็ตไหม <laughs> มีเท่ มีเท่ป่ะ สบายดีได้เด้อเนาะสบายดีไอ้ดำเนาะ
ครับ
<laughs> ทางไอ้ดำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกะ
ดำสายจวด
ไอ้ลำสายจวดเนาะ อันพี่เป็นคนจังหวัดไหนครับ
ปทุมธานีครับ
ปทุมธานีอยู่ใกล้ๆนี่เนาะโอ
ครับผม ประมาณ70
้
โลครับ
อ๋ออ๋อครับผม
ใกล้ร่องอยู่
ปากซอยครับ70 โล
พระลานไก่กว่า
<laughs> มัน70 โลเนาะเออ
ก็ ในกรุงเทพมัน ถนนดีครับ
อ๋อใช่ใช่ครับใช่
มันก็ถ้ามันอยู่ที่รถติดไม่ติดครับ
โอ
ระยะเวลาอยู่รถติดไม่ติดถ้ารถติดก็จะช้าหน่อยถ้ารถไม่ติดก็จะไวหน่อย
้
อ้าวสายเป็นจังไดแน่เนาะมื้อนี้ก็
นมัสการครับ <laughs> เออนมัสการครับผม
จากก็มันมีYouTube มันแจ้งมาทางเฟซ นะ ได้เมื่อคืนนี้ลองมาฟัง
<laughs>
มันมีสมาชิก ลองมาเบิ่งให้แน่
ครับ
สมาชิกใน YouTube เพิ่น
FC เฮานะเพิ่น แจ้งไปแต่ให้เพิ่นรับ เพิ่นลงมาดูแล
โอ
ให้มาเบิ่งในงานศพมัน
้
จักอยู่
เพราะว่าอยากคือคุ้นๆเห็นปัดอยากเห็น
เบิ่งอยู่นั้น
เคยเห็นเพิ่นอยากรู้สึกว่าคือเพิ่นติดต่อหาข้อยอยู่นะ
โดย
คุ้นแฮงอยู่ว่าสิถามแต่เมื่อคืนนี่บ่กล้าถามเนาะ เออ
จำได้ จากคนนี้คนนี้คนนี้แม่นบ่
แม่นครับ
เห็นรูปนั้น YouTube มันจะ
เพราะว่า
โอ้มันมีอยู่ในมือถือ
คือว่า เพิ่นเคยส่งหาผมบ่ครับ คือว่า
บ่เคยแต่นี่
บ่เคยบ่
พวก
ลงเองแล้วฉบับ <laughs> โอ้ครับผม
โทรมาตั้งแต่มื้อที่ได้พุ่น ลงมาซอยเบิ่งให้แหน่บ่มีปัญหาดอกบอกลงมาเบิ่งให้ได้ มันอยู่นำวัด
ครับผมครับ <coughs> เอาพี่น้องเลย อันนี้นี่พี่น้องเนาะเลขเด้อพี่น้องเลขรถ แท็กครับภายในแท็กก่อน <laughs> หาเลย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่พี่น้องไอ้อัน รถ จักรเนาะพี่น้องเลย เว็บไอพี่น้องเนาะ โอ้ สมมารถอยู่มีรถทางดีดิพี่น้องเลยเนาะ รถตาลุงหนวดแต่พี่น้องเลยนะ รถตาลุงหนวดตั้งแต่เราขายไส้กรอกอีสานอยู่ ประชาอุทิศป่ะ แม่นบ่เอ้ย ตอนเรา นางวานเนาะ นามงวานประชาอุทิศแต่ว่าบ่แม่นเนาะ ซินิเขตพี่น้อง รถเรา แล้วที่นี่นะทั้ง ลุงวันเอามาขี่พี่น้องเนาะ ยังใหม่เลยพี่น้องหลายปีรถคันนี้นะยังแบบ ยังเอี่ยมอยู่เนาะโอ้ ยังเอี่ยมยังงามอยู่นะเนาะ คักๆๆนี่เลขพี่น้อง4273แต่บ่ยาวลองเบิ่งนั่นซื้อลอตเตอรี่นั่นบ่ยาวซื้อ42พี่น้องเพื่อเพิ่นให้โชคเนาะ <laughs> เพื่อเพิ่นให้โชคน้องเมื่อเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย พอบ่ได้แล้วเนาะตามมา6 ล้านแล้วโย หลายปีแล้วเนาะรถเจ้าเลยอันปอเตียงตอนนั้นนะ เจ้าก็มีรถด้วยกันเนาะ ของเจ้าในพี่แดงบ่ มาลีกับพี่แดงบ่ <laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าจะไป สบายดีทาง น้าสมคิดเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยพอดี พอรู้จักเพิ่นเบิดเนาะ โอ้ เริ่มมาแล้วคนเฮ็ดงานในหมู่บ้านซีซาเนาะ เพิ่นก็อยู่ทนอีหลีเนาะพี่น้องป๊าดเตอ อยู่หลายปีคือกันได้เขาไอ้ลุงไอ้มีเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เขาเอ้ยมีเขายังอยู่ทนขนาด อยู่หมู่บ้านชีชาหมู่บ้านใหญ่ขนาดใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เฮ็ดแต่นั่นแหละ
จำกันได้ไหม
จำได้อยู่ครับ
จำได้ เกาลัดยังบวชอยู่
กินข้าวแม่เอายังกินบ่เบิดหรอ
ยังอยู่ครับ
เป็นไงอยู่ห้องพักดีบ่
โอเค
โอเค
ครับผม
ก็ดีแล้วแหละ แล้วพักหันจักมื้อ
ก็ ผมคิดว่า
จองไว้จักมื้อ14เพศน่ะจองไว้จักมื้อ
สอง
สอง
สองมื้อ
คือคักเลย
โอ้คือกันแม่นบ่
คัก
อ่า
ครับผมครับผมเชิญนั่งก็ได้
ครับครับครับ
ไปเข้าห้องน้ำกันเด้อ
พี่น้องเอ๋ยเนาะ ตัดสินใจแล้วพี่น้องเอ๋ยพอดี เพิ่นมาถามว่าสิมีไผบวชนำอ้ายบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวมีแต่เดี๋ยวบ่ยาวสิ ตัดสินใจ สิบวชเนาะพี่น้องเอ๋ยเพราะว่า เฮ็ดให้เพิ่นครั้งสุดท้ายซะเนาะว่ายังไงก็
ใช่ครับ
อ่า
ก็ดีดีครับ
ก็มีขั้นตอนแบบไหนครับ
ก็ ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวพระ เขาจะนำสวดเราครับแค่ศีล10เองครับ
อ๋อ
เราก็บวชตอนเช้าบวชตอนเช้าเสร็จก็ เขาจะพรุ่งนี้ก็จะมีเลี้ยงพระเพลป้าจิกาบางละกุลเสร็จก็เอาศพ เข้า ขึ้นเมรุเผา พอเราเผาเสร็จ ชั่วโมงนึงหรือ2 ชั่วโมงเราก็ไปสึกได้เลย
โอ
ไม่ยากครับบวชเณรไม่ยากครับไม่เหมือนบวชพระครับบวชพระ
้ ครับครับครับบวชเพราะว่าบวชเณรพระอัน
บวชพระไม่ครับ บวชหน้าไฟ
บวชหน้าไฟคือบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องเนาะ มีแต่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งหมอยาว สิ บวชนำอ้ายเป็นครั้งสุดท้ายเนาะมีแต่ให้ทั้งบ่บุญถ่ายคลิปก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งบ่บุญถ่ายคลิป ได้บ่ฮัดบวชนำบ่ <laughs> จักแรกเขา ปองเงินเนาะสิหมอเงินบ่หยังสิบวชนำบ่เฮาก็บ่รู้ไป ไปเด้อให้มา
เก็บดอกไม้เก็บดอกไม้บวช
โอ
ดอกไม้3 กำใส่ซองพระ3
้
ลูก มีอุปัชฌาย์แล้วก็มีพระนั่ง พระ ที่เขาจะห่มผ้าให้เราอีก2 ลูก เป็น3 ลูกนั่นเองครับ
อื
บวชเณรง่ายครับ
ม ก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องเนาะก็คือบ้านเฮานั่นแหละเนาะเพิ่นก็บอกตามขั้นตอนนะบ่มีหยังหรอกเนาะ เออ บ่ยากบ่ยากพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
บวชเช้าเย็นสึก ง่ายๆครับบวชเช้าเย็นสึก
แล้วเวียกเพิ่นนั่นแหละเนาะว่าง่ายๆ
ครับ ไม่ยากแล้วเราบวชหน้าไฟครับ บวชเณรก็แค่ศีล10แค่ เดี๋ยวพระเขาจะนำเราเองครับแล้วก็ท่องตามพระเรา เดี๋ยวก็ไปแจ้งเจ้าที่เขาเจ้าที่เขาจะเตรียมผ้าไว้ให้เพราะเบายาวตัวยาวครับต้องผ้าก็ต้องยาวตามตัว
ครับผม
เพราะไม่ใช่เด็กน้อยถ้าเด็กน้อยก็เขาจะมีผ้าเด็กน้อยก็มีผ้าเด็กน้อย
อ๋อ ครับครับ
ถ้าคนโตเขาก็ดูอีกอ่ะบางทีมันมีผ้าผืนสั้นผืนสั้นผืนยาว
ครับครับ
เดี๋ยวแจ้งเจ้าที่เขาก็ได้แจ้งเจ้าที่เขาไปเลยว่าพอมีบวชหน้าไฟหนึ่งคน เราก็แจ้งเข้าไปเดี๋ยวเราก็เตรียมดอกไม้ไว้3 กำ แล้วก็ซอง3 ซอง
อืม ก็บวชวัน่
ที ผมเคยทำมานะ
บวชวันที่เรา
พรุ่งนี้ครับบวชพรุ่งนี้ตอนเช้าครับเพราะพรุ่งนี้เผาใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
พรุ่งนี้เผา คืนนี้คืนสุดท้ายพรุ่งนี้เผาพรุ่งนี้เผาก็
อ๋อ
ตอนเช้าก็เดี๋ยว เจ้าว่าเขาจะนัดเวลาเราว่าเรามาให้เราไปบวชกี่โมง
เออ เดี๋ยวเราถามมึงน้องนำอีกก่อนเพิ่นสิบวชบ่เผื่อเพิ่นอยากบวชนำนะ
ลองถามดูครับลองถามบวชเขาจะแจ้งเจ้าที่ไปเขาจะได้เตรียมผ้าไว้ให้เราครับ
ถามญาติเบิ่ง ก็แล้วแต่ จิตใจทางน้องเพิ่นดอกพี่น้อง ไปมีแต่นั้นแหละเดี๋ยว ผมไป สบายดีก่อนนะครับเด้อครับฮัลโหล ใช่มาแล้วบ่ มาแล้วบ่ ปวดบ่มือกล้อง ยังไม่ <laughs> เออ โอ้ยฮ้อนนะบัดนี้บ่เตียงจะก่อนเนาะ เดี๋ยว ไปแต่เดี๋ยวขออนุญาตไปสบายดีทั้งอ้ายๆเพิ่นก่อนพี่น้องกันเนาะ เออ ครับ อ๋อ บ่ได้เห็นแต่เฮิงเนาะไอ้มีเนาะเป็นยังเฮ็ดอยู่หม้องเก่าบ่เอ่ย โอ้เนาะ ยังกวาดแต่ไม้ไปตอกอยู่คือเก่าหั่นบ่เอออยู่ทนดีจุมเจ้าก็เนาะ <laughs> อยู่ทนดีๆสิเนาะ บ่แม่นฮอดตะบ่10ปลาย มันสิฮอดสิเข้า20ปีแล้วบ่เจ้าก็ได้ เนาะอยู่ทนดี บ่ได้เมื่อบ้านบ่ บ่ได้เมื่อบ้านบ่ เมื่อกันเนาะ เออพี่น้องเอ้ยเห็นเราตั้งแต่เรา <laughs> ตอนนั้นเรากำลังแบบ
เจ้าแต่เจ้าน้อยๆ
โดย วันนี้ท่วมค่อยท่วมเจ้าแล้วเนาะวันนี้เนาะ
แม่นเกินไปหลาย
<laughs> เออ โดย มาพี่น้องเอ้ยสวัสดีเด้อเด้อเนาะสบายดีจอยเนาะ จอยสมซื่อ <laughs> จอยสมซื่อ ใช่เมีย โอ้โดย
คนสวย
เอา <laughs> เออ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ โอ้ สบายดีนายสมคิด
ครับ
<laughs> โอ้ยบ่ได้เห็นแต่เฮิงแล้วพี่น้องกันเนาะ
ชื่อได้บ่
<laughs> จื่อได้อยู่
ชื่อบ่ได้ เคยมาเห็นตำรวจ
อินอิน
เคยได้ยินแต่ชื่อเคยได้ยิน
มาหน่อยๆตะกี้มันจะจอยกว่านี้น้อยๆกว่า
จำเพิ่นได้อยู่
เคยได้ยินแต่ชื่อ
ผมจำได้อยู่ <laughs> แม่น
เธอมาอยู่จักเดือนประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือน
บ่เลยผมอยู่เฮิงอยู่เลย
เถิงอยู่บ่
เถิงอยู่
ประมาณนั่นแหละบ่ถึงปีนะตัว
แม่นๆตอนอยู่ประมาณ10
เออ
12 13 ปีเนี่ย
มากับบักจอยบ่ตอน
บ่นะ
จอยมามหลัง
บ่มากับบักจันบ่
มา
มีอยู่มาบักจันบ่
สุดๆนั่นแหละสุดนั่น
ไผ
กับบักจันคน
คนละแข็ง
คนเขมร
มวยเก่ากระโดดเลยบ่เนี่ย
บ่บักจันเป็นคน
เปลี่ยนกันแย่ง
ทางลาวใต้
เศร้า
ชื่อจันน่ะคนทางลาวใต้
มันมาทันเรื่องขาด
เพราะว่าอยู่ทางไปทางปากเซ่นะ
แต่ก่อนเป็นคน
บ่ฮู้ฮะผมบ่ฮู้แต่ว่าฮู้แต่
ตอนนั้นมันมีสี่คนเนาะผู้ชายมีสี่คน มีโตคนหนึ่งไอ้โตแต่ชุดไอ้โตพญานวลนะ
ที่แต่นั้นตัวน้อยๆจำได้ว่าตัวน้อยๆที่มา คู่เฮ็ดคู่กับผู้ใดมา
เออน้อย
เฮ็ดคู่กับผู้ใดไอ้ซ่าบ่เพิ่นสิไปนำไอ้ซ่าจำได้นะ
ๆเออนั่นแหละชุดนั้นแหละชุดนั้น
เออ
ที่มาก่อนไพรัตนะออกแล้วจะ
โอ้ดีแล้ว
ไพรัต
เออ
บ่ได้
ก็จะได้ลูกได้เมียเลย
ได้แล้วสองเมียแล้ว เออ
ไปของโตของเฮา
ของเจ้า
ก็ว่าคือว่า
รู้ว่าเห็นอยู่อ่ะไปตัวคือเคยเห็น
คือบ่ได้แล้วมันหลุด
มันหล่นนะเนาะ
ตะกี้น้อยๆ
10 ปลายปีแต่เด้10 ปลายปี
ตะกี้บ่ขาวที่ตะกี้
บ่ขาวน้อยๆแต่ว่าเธอก็สูงคือจังซี่อยู่สูงอยู่
อันว่ามีญาติที่บวชมีบ่ครับ
เพิ่นถามหาอยู่ว่าไผสิบวชอยู่เพิ่นถามอยู่ถ้าบวชก็เด็กน้อยบวชก็อายุ12ขึ้นไปจังสิบวชได้
คำผมเด้
สิบวชบ่ล่ะ
เรียกไป
การบวชก็
ต้องกันเบิดบ่
ได้บอกเพิ่นได้บ่จัก
อ๋อ กับผมว่าสิบวชอยู่ครับบวชในเพิ่นครั้งสุดท้ายนะ
เออได้ได้เดี๋ยวสิบอกเพิ่น
ได้
เดี๋ยวบอกเพิ่น
ว่าสิบวชมันบ่ได้โดนติครับ
คนละตึก
เผาซะแล้วก็ซึกเลย
โอ้
บวชเนี่ยมันได้ยากเลย
ได้ๆมีแต่ว่า รบกวนให้ผมไม่ได้
เออได้ได้
มีจักคน
ฮะ
มีจักคน
บ่ทันมีแล้วก็มีผู้เดียวเท่านั้น
มีกับเส้น
มีผู้ใดบ่ห้อง
ก็ได้คุณได้บ่ล่ะ
ได้นี่
ก็ได้ก็บวช
โอเคเดี๋ยวสิให้เพิ่นเตรียมชุดเตรียม
ได้บวชให้ได้
ได้ได้ได้
เขามันสั่น
ได้ได้
คันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้ คันแบบนี้นะ
มื้ออื่นบ่มื้อเช้าบ่
กับเราสัมผัสกันบ่มีเบี้ยกับเช่นเนาะกินนำกันไหม โอ้ยพวกสุก
วันนี้
คนอื่นบ่จักแต่สำหรับ
วันนี้เส้นกับผู้ใดไปเส้นกับผู้นั้น
บ่แล้ว ข่อยเป็นคนเช่นจานกัน
ปวดก็เสือขาวอันนั้น
หมู่เดียวเพิ่นว่าหมู่เพิ่นว่า
เอ้ยเส้นร่วมกันเด้อเทื่อหน้าเดือนสองคนเด้อเส้นเบียร์ร่วมกันเด้อเทื่อหน้า
ได้ ได้ ยา
มื้อ
นั่นน่ะ บอกเป็นเลย ข่อยมาโลด แต่ว่า
มื้อเตรียมชุด ครับ ชุดบวช
ใส่ขาสั้น เกงกีฬามา เสื้อเกงกีฬา เพื่อได้โกนหัว
มันบ่จักแน่นอน มันคือบ่ฮู้นะ
เพื่อได้โกน
ตัดผมก่อนก็ได้
ไถโลด
ยังหล่อ ยังหนุ่ม ยังแน่นคือเก่าเนาะ ยังแบบ ยังหน้าตาเจ้าก็ยังแบบยังหนุ่มยังแน่น
เดิมๆ
ยังเดิมๆ
บ่เปลี่ยน 10 ปีบ่เปลี่ยน
หัวไปแล้วหัว
10 ปีบ่เปลี่ยน หัวหน้าเนาะนี่เด้ หัวหน้าเว้ย
นี่
หน้าสมคิดก็ยังบ่เปลี่ยนหลาย ยังใจได้อยู่
ฝากท้องเลยเด้นี่
บ่
ใกล้คลอดแล้วเด้นี่ ปีใหม่เนี่ยคลอดเด้นี่
ครับ
บ่ผ่าก็คลอดเนาะ
มันเผาผลาญบ่พอ กินข้าวบ่ได้กิน
ออกเบิด บ่แม่น ออกบ่เบิด สมมุติว่ากินโลนึงนี่มันออกแค่ 7 ขีด มันเหลือไว้ 3
บ่ถึงส่ำนะ มันเหลือประมาณ 5 ขีด
อ๋อ ครึ่งต่อครึ่ง ทีหลังกินน้ำเนี่ย กินตอน กินน้ำหลาย
ๆ บอกเพิ่นนั่นบ่
เดี๋ยวเพิ่นหมอต้นมา เดี๋ยวบอกหมอต้น หมอต้นถามอยู่
ไปหาเพิ่นไหม ไปหาเพิ่นไหม พี่บ้าน พี่บ้าน ไปหาเพิ่นไหม
นั่นคือ
ประธาน
ที่จะอันบ่
ใช่ ใช่
ของหมู่บ้านน่ะบ่ โอ้
จะเปลี่ยนกันมา มันหลายคน อันไหนมาอย่าง
โอ้
มันเอิ้นว่าหยัง คนใหญ่คนโตมันหลายคน ก็เปลี่ยนกัน เจ้านาย เจ้านาย
คนมันเป็นประธานหมู่บ้าน
เดี๋ยวเขาก็มา เปลี่ยนกัน ทยอยกันมา
เฒ่าแก่ธุรกิจเป็นพันล้าน
โอ้
ผู้นี้ก็ประมาณ 100 ล้าน เอาจริงๆ
แม่น แม่น อันนี้จริง
เรื่องจริง เรื่องจริง
คนต้องมีระดับ 100 ขึ้น
อยู่ในศรีชามีแต่ระดับ 100 ล้านขึ้น
มื้อคืนนี่มันจะเป็นกลุ่มผู้หญิง กลุ่มแม่บ้าน อ๋อ ที่มามื้อคืน ที่ไปกินนำกันน่ะเด้ แต่ว่านั่งในห้องที่เขาบอกว่าเขานั่งอยู่ในห้อง เขาเป็นเจ้าของ 14 เพจนำเด้ ที่ไปกินมื้อคืน ที่เจ้าไปพัก
เมื่อคืนนี่สิแม่นผู้หญิง
ชุมแม่บ้าน อ๋อ แม่บ้านในหมู่บ้านเขาน่ะ
อันนี้บัดนี้แต่ฝ่ายชายมาเนาะ
เออ แม่น เขาสิบ่ค่อยมานำกัน ผู้ชายผู้หญิง อ๋อ เวลาไปงานก็สิงานผู้หญิงกับผู้หญิง งานผู้ชายกับผู้ชาย
อันนี้คือเจ้าของหมู่บ้านนะพี่น้อง
เจ้าของหมู่บ้าน
หลายคนเนาะ หมู่บ้านใหญ่พี่น้อง ใหญ่ใหญ่
คือนี่หลายแม่นบ่ คนหลาย
หลายอยู่ครับ
หลาย คือก็เห็นหลายเนี่ยก็
หลาย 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 จ้ะ พี่น้อง
พอดีนี่ก็ไอ้ที่ให้ซองมากับเจ้าของเจ๊งอ เจ้าของร้านครัวเจ๊งอมา เราบ่ได้มา ย่าง เขาย่างลำบาก
ครับ เดี๋ยวรับโทรศัพท์กัน
จนมา
อันว่ามีสองคนเลย อันที่สิบวชนะ มีน้องคนหนึ่งสิบวชนำ
บ่ ก็ได้ บวชได้ จักคนก็ได้
อ๋อ
เขาบ่ได้ตีนี่ บ่ได้ตี
ยันว่า
ญาติมันหยังจะบวช น้องบ่ น้อง
ญาติน้องๆ ญาติ ยกเรื่องน้องกันนะ เพิ่นสิมาบวช
ก็มาแต่เช้าเขาเจ้า
ประมาณจักโมงบวช
เดี๋ยวถามงาน เดี๋ยวถามเพิ่นนะครับ
ก็เพิ่นกำหนด
เพิ่นให้ว่ากำหนดงานจักโมง
เพิ่นบอ
ก แล้วก็บอกเขาในเรื่องว่าจักคน เขาจะได้เตรียมชุดให้ สามบ่ ตกลงสาม
ตกลงเป็นสาม
เดี๋ยวแจ้งเพิ่นเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
เดี๋ยวให้
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ เดี๋ยวสั่งอัปเดตเบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มทยอยมาเข้าหลายเข้าแล้วตอนนี้ เอ้า พี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดกู้สู่ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ คลิปของบ่าวยาวคือเก่าคือเดิมเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆ ที่มาร่วมงานในมื้อนี้พี่น้องเนาะ คนก็มาหลายเข้าหลายเข้า ยังเฮ็ดงานอยู่หม่องเก่าบ่ หม่องเก่าคือเก่าเนาะ ได้เงินเดือนเท่าไหร่เด้ เงินเดือนเท่าไหร่แล้ว
สอง
ฮะ
ถามพี่แกว่าสวน
20,000
12,000
ยังว่าอยู่ พี่เขียวยังบอกป่านนี้เขาไม่กลับกันหมดแล้วเลย
ก็บ่ได้สิเมือบ้าน
จะได้เมือง่าย
ฮะ
จะได้เมือง่าย
บ่ได้เมือง่ายอยู่ อยู่จักปีแล้วนี่ ตั้งแต่รุ่นมาตะกี้พุ้นเนาะ
เมือแต่นั้น
ไปๆ มาๆ แล้วเนาะ ไปๆ มาๆ ก็ยะ แต่ว่าตั้งแต่มันก็ 10 ปลายปีแล้วจักบ่ สิเข้า 20 แล้วเจ้าเนาะ สิเข้า 20 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่โตตะกี้ละโตใหญ่ เป็นหยังมาคือจ่อยแท้เดี๋ยวนี้ จ่อยสมชื่อ <laughs> กี้โตใหญ่เนาะ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
เป็นเบิดทุกอย่างแล้วบัดนี้ ตะกี้มีแต่ตัดหญ้าเนาะ
อันนี้เอาเบิด
อันนี้เอา <laughs> ขนาดเอาเบิดนะติ
ไปงานนั่น
เอื้อยได้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เมือบ้านอยู่บ่
อยู่
ฮะ
กลับอยู่
กลับอยู่เนาะ ไปๆ มาๆ แล้วเนาะ
แม่น ไปมาๆ
เอ้า รางวัลที่ 1 หลายแท้ กินอีกเอาเลยใบหนึ่งสิหลาย <laughs> เออ รางวัลที่ 1 เบิ่งไงเด้ 73 มีอยู่บ่ 73 ทะเบียนรถเรา 73 มีอยู่บ่ <laughs> เออ
ชื่อ
ฮะ
ฝาโลง 23 ฝาโลงเรา 23
ฝาโลงน่ะ 23 บ่ เออ ມື້ນີ້ເລກລາວໄດ້ອອກມື້ນີ້ເນາະ ເລກລາວ. ຮະ?
รางวัลที่ 1
รางวัลที่ 1 ມີ 73 ບໍ່? ບໍ່ມີ 73 ບໍ່ມີ ຝາໂລງ ສີ່ມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ໃນການເພິ່ນເອົາໄວ້ເນາະ ສາມມື້ສີ່ມື້ນີ້ເດ້. ຢາກໄດ້ 73
73 ไม่มี
ບໍ່ເອົາຊະ
หมดแล้ว
ເພື່ອຖືກວັนທີ 1 ນະ ເພື່ອລາວໃຫ້ເຮັງເນາະ ໃຫ້ນ້ອງເຮັງກ່ອນເມືອບ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະບ່າວຍາວກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຢູ່ນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກັບຢູ່ວັດຢູ່ວາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ່າວຍາວตัดสินใจว่าจะบวชให้อ้ายพี่น้องครั้งสุดท้ายเนาะ บวชให้อ้ายเป็นครั้งสุดท้าย แล้วกะດຽວວຽກງານກະຊຶບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ໄປທັກທາຍສະບາຍດີລູກໆຫຼານກ່ອນ ລູກຫຼານມາແລ້ວເນາະ. ເບິ່ງ ຕິดตามช่องเฮาอยู่เด้อ เบิ่งอยู่บ่? เบิ่งเจ้าของอยู่บ่? เบิ่งเจ้าของแหน่เด้อ ไปเบิ่งเจ้าของแหน่เด้อ โอเคพี่น้อง พอดีมาสบายดีทางเพิ่นพี่น้อง สบายดีเด้อเด้อ สบายดีเด้อ เจ้า
มาแต่เช้าเด้ แต่ว่าอันนี้อาหารเช้า เพราะว่าตอนเที่ยงเพิ่นบ่อยู่
เฮาว่าสิบวชนำอ้ายนะ
บวช บวชได้ดีแล้ว บวชด้วยบ่มีไป บ่ซอง บ่
หมอนั่นบ่ได้บวช หมอนั่นให้เพิ่นถ่ายคลิป
อ๋อ เพิ่นถ่ายคลิป
มีแต่เฮากับหมอเงิน
เอาเงินไปใส่เช้า เอาที่หน้าบ่ได้มา
ที่หน้าย่านบ่ได้มา
บ่ได้มา
เพิ่นว่าเพิ่นคาเวียกเลย
เพิ่นก็ลางานบ่ได้ ความลืมไป ลืมคิดได้เด้ ว่าต้องบวชให้อ้าย
ลืมเรื่องบวชบ่?
โอ้ ลืมบวช ມາແຕ່ເມື່ອໄປລືມໄປລືມມາ ລືມບວດວ່າ ແມ່ບວດດີແລ້ວ.
ໂດຍ.
ບວດອາຍເຮົາບໍ່ມີໃຜ.
ແມ່ນ
ບວດອາຍ.
ແມ່ນແຫຼະ ມາວ່າ
ອາຍເຮົາກໍມາເລື່ອງໄປ.
ແມ່ນ ຄິດ ເຮົາກໍຄິດບໍ່ໄດ້ພໍ້ດອກ ຜູ້ນີ້ ຈົນເພິ່ນມາຖາມນະ ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີໃຜບວດ.
ແມ່ນ ກໍລືມສະໜິດເລີຍ. ໂອເຄ ດີໆ.
ກໍເລີຍຊິບວດຊ່ວງເຊົ້າແຫຼະ.
ມີໄຟເຮົາກໍເຫຼືອກັນແຄ່ນີ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ອາຍ ບໍ່ໄດ້ອາຍ ແລ້ວກໍມາແຕ່ລູກສາວ.
<laughs> ຢູ່ພີ້ບໍ່ໄດ້ມີແບບໃສ່ຜ້າຂາວບໍ່? ມີບໍ່?
ບໍ່ລະ.
ລູກສາວ
ມີແຕ່ບວດ.
ຜູ້ຍິງບໍ່ໄດ້ມີບໍ່ຢູ່ພີ້?
ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຄືບ້ານເຮົາ.
ອໍ
ແຫ່ໄປເລື້ອຍໆ.
ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ຜູ້ຍິງກໍຕ້ອງບວດຂາວ ອັນນີ້ບໍ່ມີເນາະ. ໄປຊະເອື້ອຍ ມີແຕ່ດຽວຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ເນາະ. ໂດຍໆ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຫາກັນມາບໍ່ລະ? ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ. ໂອ້ ດີ <laughs> ຄັບຜົມ.
FC ລຳປາງເດີ.
ໂອ້ ຄັບຜົມ ສະຫວັດດີຄັບ ສະຫວັດດີຄັບເນາະ.
ເບິ່ງຕະຫຼອດເລີຍ.
ໂອເຄເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບໃຈ ຢູ່ດີມີແຮງ ໄປລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍໆ.